สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะพี่เต๋าทีวีพูลค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงแรกนี้เราสนับสนุนโดยนี่เลยนะคะชายขาวตาบีจีนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ แล้วก็ภูมิแพ้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกายของเราต้องกระชายขาวตาบีจีใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะไม่มีสารตกค้างดูดซึมได้แบบ 100% 1 กระปุกมี 30 แคปซูลนะคะ ราคาเพียง 290 นะคะ 5 กระปุกเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 090-089-9996 นะฮะ อ่ะ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะจนเขาต้องไปแจ้งความนะคะดำเนินคดีนะคะเกี่ยวกับกรณีข้อมูลของบริษัทเขารั่วไหลออกมาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมลันที่เราได้อ่านข่าวกันไปนะกรณีของเจเจใช่ไหม กับต้าเหนิงที่เขาให้พี่สาครสิริชัยนะคะทนายความชื่อดังเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะคะล่าสุดนะคะน้องเจมส์นะคะธีรดลเคลื่อนไหวนะคะหลังผู้จัดการที่ถูกพาดพิงเนี่ยปมเจเจกับต้าเหนิงเนี่ยนะคะ หลังจากกรณีที่เจเจต้าเหนิงเนี่ยพร้อมทนายความสาครสิริชัยนะคะเป็นทนายความส่วนตัวได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำที่กองปราบนะคะเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะกับกรณีของผู้จัดการส่วนตัวของบริษัทแห่งหนึ่งนำข้อมูลความลับของบริษัทของด้านเอเจนซี่ของตนเองเนี่ยออกมาเผยแพร่ทำให้เสียความน่าเชื่อถือเนี่ยนะคะล่าสุดนะคะทางด้านน้องเจมส์ธีรดลเขาชื่อเจมส์เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่เจเจเขาเจมส์ธีรดลนะคะคนนี้หล่อเล่นละครหลายเรื่องเล่นซีรีส์ก็ดังหลายเรื่องนะคะได้ออกมาประกาศนะคะต่อเรื่องดังกล่าวนะคะว่าผู้จัดการคนดังกล่าวเนี่ยก็คือผู้จัดการส่วนตัวของตนเองพร้อมแจ้งว่านะคะได้พ้นสภาพของการเป็นผู้จัดการของศิลปินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในเพจได้แจ้งผ่านทางโลกโซเชียลนะคะมีใจความว่าดังนี้นะคะบริษัท JMJ Entertainment จำกัดขอแจ้งให้ทราบว่านะคะแตงเหรอแท็กเหรอแท็กนะคะ น้องแท็กแล้วกันนะคะอดีตนะคะไม่อ่านชื่อนามสกุลแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาฟ้องนะคะแท็กแล้วกันเพราะคนชื่อแท็กนี่เป็นล้านอดีตผู้จัดการของเจมี่เจมส์นะคะมีสถานะเป็นเพียงผู้จัดการศิลปินไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทแต่อย่างใดซึ่งได้พ้นสภาพการเป็นผู้จัดการศิลปินตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมเป็นต้นมาก็คือปี เมื่อวันที่ 6 มกราคม 67 นะคะเป็นต้นมาทั้งนี้บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นและก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นพร้อมให้ความช่วยเหลือในการให้ข้อมูลต่างๆเพื่อประโยชน์อันสูงสุดแก่ผู้ได้รับผลกระทบนะคะทุกประการจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะคะก็แสดงว่า น่าจะหลุดมาจากน้องเขาสงสัยกันนะฮะว่าน้องแท็กหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวก็ต้องตามกันดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าทางพี่สาครเนี่ยเขาพา เจเจกับต้าเหนิงไปแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบเรียบร้อยแล้วรายละเอียดยังไงเดี๋ยวพี่เต๋าก็จะโทรหาพี่สาครแล้วสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่าเรื่องนี้มันมีมานานแล้วพี่สาครก็เคยมาปรึกษาว่าจะเอายังไงแต่ว่าเราก็ปิดข่าวไม่ให้เราบอกว่าให้เป็นข่าวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยอ่านแล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องช่วยน้องเจเจกับน้องต้าเหนิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันต่อเลยเมื่อเช้าวันนี้ไปแล้วนะคะที่ศาลอาญาใช่ไหมรันศาลอาญารัชดานะคะตอนนี้หนุ่มคนนี้เขาดังมากเกี่ยวกับกรณีของลูกด้วยนะคะซึ่งก็มีกรณีของลูกสาวของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นักร้องศิลปินเพื่อชีวิตผู้โด่งดังนะคะนั่นก็คือนักร้องคนนี้เนี่ยเขาก็โด่งดังในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็หน้าตาดีนิสัยดีด้วยอย่างน้องแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์ลุ้นศาลตัดสินคดีม.112 นี่นะคะแล้วก็คดีวางเพลิงด้วยเหรอกูตายนะคะ วันนี้ที่ศาลอาญารัชดานะคะศาลได้นัดพร้อมฟังคำวินิจฉัยนะคะศาลรัฐธรรมนูญที่พนักงานอัยการคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญา 5 ฟ้องคดีของเอมมี่นะคะนักร้องนำวงเดอะบอททอมบลูนะคะในข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อันนี้หนักนะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะคะหมิ่นประมาทกษัตริย์นะคะตามที่พี่เต๋าอ่านตามที่เขาเขียนเลยนะคะมาตรา 217 วางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 นะคะจากกรณีของเมื่อคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 จำเลยกับพวกได้ร่วมกันวางเพลิงโดยใช้น้ำมันก๊าซเนี่ยราดนะฮะและก็จุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งนะคะได้ประดิษฐานนะคะติดตั้งบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมได้รับความเสียหายนับเป็นการแสดงความอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นพระมหากษัตริย์นะคะต่อมาจำเลยเนี่ยได้นำภาพ เข้าและก็เผยแพร่สู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะในบัญชีนะคะ Facebook ที่มีชื่อว่า The Bottom Blue นะคะอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยนายชัยอมรหรือเอมมี่เนี่ยนะคะได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและได้รับการประกันตัวในคดีระหว่างการพิจารณาคดีนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมีพิพากษาใช่ไหม ช่วงบ่ายเขาจะพิพากษานะคะเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าน้องเขาเพิ่งเข้าไปในที่ศาลนะครับเพราะว่ากว่าจะ เสร็จเรื่องราวนี้ก็น่าจะประมาณช่วงบ่ายกว่าๆบ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5 โมงเย็นนะครับเพราะว่าศาลท่านก็ไม่ได้มีคดีเดียวศาลท่านทำหลายคดีด้วยเพราะว่าวัน หนึ่งในศาลท่านก็ว่า ขึ้นคดีเป็นแสนๆคดีนะทั่วประเทศนะคะทำงานหนักเหมือนกันคนเป็นศาลเนี่ยทำงานหนักแล้วนะแล้วก็อยู่ในสภาวะที่ต้องพิจารณาคดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันใช่ไหมลัน พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคะ บำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตาบีจีใครเป็นภูมิแพ้กินกระชายขาวโควิดมันก็กลับมาเรื่อยๆนะก็ยังเป็นกันแบบประปรายก็ต้องดูแลกันไว้แล้วก็มีสารสกัดจากมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง1กระปุกมี30แคปซูลกระปุกละ290ซื้อ5ตัดไปเลยเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะฮะ 090-089-9996 นะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ